เรียกว่าเซอร์ไพรส์ค่ะ เมื่อคณะกรรมการนโยบายการเงินหรือว่ากนง.มีมติ 6-1 เสียง ให้ลดอัตราดอกเบี้ยนโยบาย 0.25% จาก 2.25% เป็น 2% ต่อปี โดยให้มีผลทันที โดย 1 เสียงเห็นควรให้คงอัตราดอกเบี้ยนโยบาย นายสักภพ พันยานุกูล เลขานุการคณะกรรมการกนง.บอกว่า เนื่องจากเศรษฐกิจไทยมีแนวโน้มขยายตัวต่ำกว่าที่ประเมินไว้ จากภาคการผลิตอุตสาหกรรมที่ถูกกดดันจากปัญหาเชิงโครงสร้าง และการแข่งขันจากสินค้าต่างประเทศ รวมทั้งมีความเสี่ยงสูงขึ้นจากนโยบายการค้าของประเทศเศรษฐกิจหลัก แม้ว่าเศรษฐกิจจะได้รับแรงสนับสนุนจากภายในประเทศและการท่องเที่ยว แต่กรรมการส่วนใหญ่เห็นควรให้ปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบาย เพื่อให้ภาวะการเงินสอดคล้องกับแนวโน้มเศรษฐกิจเงินเฟ้อ และเสถียรภาพระบบการเงิน รวมทั้งรองรับความเสี่ยงด้านต่ำที่ชัดเจนขึ้น ขณะที่กรรมการ1ท่านเห็นควรให้คงอัตราดอกเบี้ยนโยบาย เนื่องจากให้น้ำหนักมากกว่ากับการรักษาขีดความสามารถของนโยบายการเงิน เพื่อรองรับความไม่แน่นอนที่สูงขึ้นในระยะข้างหน้า